สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำมันแบบเน้นๆอย่ามาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับ1คู่ครับวันนี้ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันค่ำคืนวันอังคารเตะกันเวลา 1:30 นะครับอันดับ 17 ครับแวร์เดอร์เบรเมนครับเจ้านกนางนวลเปิดบ้านพบอันดับ 5 สิงห์หนุ่มโบรุเซียมุนเช่นกลัดบักนะครับเบรเมนเปิดโควิดมาชนะ 1 แพ้ 1 ส่วนกลัดบักก็ฟอร์มเดียวกันเลยครับชนะ 1 แพ้ 1 เหมือนกันนะครับแต่ว่าการเจอกันโดยตรงคู่นี้ 5 เกมหลังสุดกลัดบักชนะ 3 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้เบรเมนเลยนะวันนี้พวกเขาดีกว่าในเรื่องของสถิติย้อนหลังนะตัวผู้เล่นครับเบรเมนวันนี้ใช้มิลอสเวลโควิชครับตรงกลางดาวิดคลาสเซนและศูนย์หน้าดาวีเซลเก้ส่วนกลัดบักไปเยือนมีมาเตสกินเตอร์ครับตรงกลางโยนาธฮอฟมันและตัวรุกเป็นมาคัสตูรามนะคู่นี้กลัดบักบุกไปเสมอไม่ได้ครับเสมอพังกันทั้งแถบเลยแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตาม 3 แต้มพร้อมเสียงหัวเราะเอิร์กอาร์ของแฟนๆมาแน่นอนซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าเบรเมนนี่เปิดมาเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะเจ๊ดำได้ดูอยู่แล้วความฟิตก็ไม่ดีด้วยดูแล้วกลัดบักวันนี้บุกไปโอกาสเก็บ 3 แต้มมีสูงเบียดเบียดก็เพียงพอประตูเดียวก็เอาแล้วเนาะมองไปที่โบรุเซียมุนเช่นกลัดบักครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆบุนเดสลีกาเยอรมันโบรุเซียมุนเช่นกลัดบักฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มไลน์ของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะก็แอดกันไปได้เลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ